สามารถมารักษากับผมได้ฟรีนะครับที่ Wachi clinic ครับ
โครงการ สามสิบ บาทรักษาผิวได้จริงไหมคะ
ก็ทาง Wachi clinic นะครับได้เข้าร่วมกับโครงการ สามสิบ บาทรักษาทุกที่นะครับที่จัดทำโดยรัฐบาลนะครับและสปสชนะครับผมโดยคลินิกที่เข้าร่วมเนี่ยจะมีสัญลักษณ์แบบนี้นะครับผมโดยสามารถรักษาโรคทางผิวหนังได้จริงนะครับแทบจะทุกชนิดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นผดผื่นบนใบหน้ากากเกลื้อนบนลำตัวนะครับหรือว่าผื่นแดงผื่นลักษณะผื่นที่เพื่อนๆสงสัยเนี่ยสามารถมาปรึกษาและรักษาได้ฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายเลยนะครับผมที่ Wachi clinic ตรงข้ามราชภัฏโคราชครับ
โรคอะไรที่เข้าร่วม สามสิบ บาทค่ะ
โรคที่เข้าร่วม สามสิบ บาทเนี่ยต้องบอกว่าทุกโรคเลยนะครับที่เป็นโรคพื้นฐานที่อาการไม่หนักมากถ้าเพื่อนๆแบบเป็นโรคหัวใจแน่นหน้าอกมากเลยอันเนี้ยแนะนำไปโรงพยาบาลใหญ่เลยนะครับเพราะว่าอาจจะเป็นอันตรายต่อชีวิตได้หรือว่าอุบัติเหตุกระดูกเปิดเลยเนี่ยไปโรงพยาบาลใหญ่แต่ถ้าเกิดเป็นโรคเกี่ยวกับไอน้ำมูกเจ็บคอท้องเสียเบื่ออาหารอ่อนเพลียหรือว่าผดผื่นเนี่ยสามารถมารักษากับผมได้ฟรีนะครับที่ Wachi clinic ครับ
ถ้าจะมารักษาต้องเตรียมตัวยังไงบ้างคะ
เพื่อนๆเนี่ยสามารถเอาเพียงแค่บัตรประชาชนหนึ่งใบมาเปิดสิทธิ์การรักษานะครับแล้วก็สามารถเข้าทำการตรวจรักษาได้ฟรีไม่เสียเงินเลยแม้แต่บาทเดียวนะครับผมโดยเพื่อนๆสามารถมาจองคิวนะครับผ่าน Facebook Fanpage Wachi clinic โคราชนะครับผมจะได้สอบถามเรื่องคิวในการรักษานะครับและแน่นอนเพื่อนๆไม่ต้องเตรียมตังค์มานะครับเพราะโครงการนี้ฟรีนะครับ